สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โน่มาลาโม สีหน้าเศร้ามาก มิตรภาพที่ดี โตโน่มาส่งนางฟ้าแตงโม สีหน้าแววตาสุดเศร้า วันนี้ 13 มีนาคม 2565 เป็นวันสุดท้ายของพิธีไว้อาลัยการจากไปของแตงโมนิดา ที่เสียชีวิตพลัดตกเรือในคืนล่องเรือกับเพื่อนทั้ง 5 คน กลางเจ้าพระยา คืนวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ผ่านมา โดยมีคนดังในวงการบันเทิง ร่วมเดินทางมาไว้อาลัยจำนวนมาก วันนี้พบว่าทางด้านอดีตแฟนหนุ่มอย่างโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์ก็ได้มาร่วมพิธีไว้อาลัยด้วย โดยทางด้านแอนนาเพื่อนสนิทของแตงโม ได้โพสต์ภาพบรรยากาศงานวันนี้ที่โตโน่มาร่วมงาน พร้อมแคปชั่นบอกว่า ขอบคุณพี่โน่ที่มาลาโม ท่ามกลางชาวเน็ตเห็นแล้วบอกขอบคุณ และดีใจที่ได้เห็นภาพนี้ ชมมิตรภาพที่ยังสวยงาม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ